กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ หก กันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะเราจะมาทบทวนเสียงระดับเสียงโน้ตกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปทบทวนการขับร้อง เพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยให้นักเรียนฝึกอสอบร้องเพลงใช่ไหมคะ มีนักเรียนหลายคนยังไม่ส่งคลิปสอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนเตรียมตัวทบทวนการฟังระดับเสียงโน้ตกันก่อนเลยนะคะ ฟังแล้วร้องตามนะลูก โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซมีร้องว่า ฟังลูก มีโซโซ ร้องว่า ฟังค่ะ ลาโซลาโซลาร้องตาม ฟังลูก ลาโซลา ร้องว่า ฟังลูก ร้องว่าโด ฟังค่ะ โซลา ร้องว่า ฟังนะ มีโซลา ร้องว่า ฟังค่ะ มีเร ร้องว่า ฟังนะ โดเรมี ร้องว่า ฟังค่ะ ลาโซ ร้องว่า ค่ะ และจบไปแล้วนะคะสำหรับการฟังระดับเสียงโน้ตนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปฝึกขับร้องเพลงกันเลยค่ะ ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการขับร้องกันนะคะ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะคะ คุณหนุ่ยได้ฝากให้นักเรียน คุณหนุ่ยให้นักเรียนสอบร้องเพลงใช่ไหมลูก เพลงรักพ่อใช่ไหมคะ คะแนน ยี่สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน นักเรียนอย่าลืมส่งคลิปสอบคุณหนุ่ยด้วยนะลูก เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทบทวนเพลงรักพ่อกันอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อให้สำหรับคนที่ยังไม่ส่งคลิปสอบได้ส่งคลิปสอบกลับมาด้วยนะคะ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ
ปลูกรักสร้างลูกเมื่อยามเกิดผู้ให้กำเนิดแนวทางที่สร้างฝัน เป็นความรักสร้างคุณอนันต์ คอยสร้างสรรค์สร้างฝันให้ก้าวไป เกิดมา มีพ่อคอยเคียงข้าง ปูแนวทางให้เราได้ก้าวไป สุขและทุกข์พ่อคอยห่วงใย จะนานเพียงไหน พ่อก็ยังรักเรา ปลูกรักสร้างลูกเมื่อยามเกิดผู้ให้กำเนิดแนวทางที่สร้างฝัน เป็นความรักสร้างคุณอนันต์ คอยสร้างสรรค์สร้างฝันให้ก้าวไป เกิดมา มีพ่อคอยเคียงข้าง ปูแนวทางให้เราได้ก้าวไป สุขและทุกข์พ่อคอยห่วงใย จะนานเพียงไหน พ่อก็ยังรักเรา จะนานเพียงไหน ฉันก็ยังรักพ่อ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณหนุ่ยจะพานักเรียนไปฝึกเล่นเพลง Going Home กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเพลง Going Home เดี๋ยวเราจะมาทบทวนสเกล F กัน เมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้บอกนักเรียนไปแล้วนะคะ ว่าการฝึกสเกลไม่ว่าจะเป็นสเกลใดๆก็ตามนะคะ เป็นการเพิ่มทักษะการเล่นคีย์บอร์ดให้กับนักเรียนนะคะ เพราะว่าในสเกลเนี่ยจะมีระบบการวางนิ้วที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็จะมีทักษะการวางนิ้วที่ถูกต้องเป็นเพื่อเป็นพื้นฐานในการเล่นเปียโนหรือเล่นคีย์บอร์ดได้อย่างต่อเนื่องนะคะอ่าทีนี้เราจะเมื่อเทอมที่แล้วเนี่ยเราฝึกสเกล F ไปหนึ่ง octave ถูกไหมลูกแปดเสียงก็คือฟา ซอล ลา ที ทีแฟตนะคะ หรือออกเสียงว่าเทนะคะ โดเรมีฟาถูกไหมลูกเดี๋ยว เทอมนี้นะคะ คุณหนุ่ยจะเพิ่มเป็นสอง octave สอง octave ก็จากฟาถึงฟา ก็จะเพิ่มไปอีกฟาอีกหนึ่ง octave นะคะ กลายเป็น สิบห้า เสียง อ่า ทีนี้นักเรียนเปิดแอปพลิเคชันนะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์แล้วใช้ คีย์บอร์ดนะคะ ในการฝึกฝน นักเรียนสามารถวางมือแล้วเล่นตามครูหนุ่ยได้เลยนะลูก ส่วนนักเรียนคนไหนที่เรียนออนไลน์และใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano ในการฝึกฝนนะคะ ให้นักเรียนเล่นแค่ octave เดียวก็พอ เพราะว่าในแอปพลิเคชันเนี่ย range ความกว้างของ octave มันได้นิดเดียว มันได้เต็มที่ไม่เกิน สิบ สิบเอ็ด คีย์ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเวลาถ้าเกิดเพิ่มคีย์เยอะกว่านั้นนักเรียนจะกดไม่ได้เลยลูก อ่า เพราะฉะนั้นเราเล่นแค่ octave เดียวพอ แต่สำหรับนักเรียนที่เรียน onsite ที่โรงเรียนนะคะ นักเรียนสามารถมาฝึกเครื่องคีย์บอร์ดของโรงเรียนได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนวางมือที่สเกล F เราวางมือที่ฟาจำได้ไหมเอ่ย อ่า นักเรียนวางฟา octave ที่สามได้เลยค่ะ ฟา ฟานะคะ อ่า สเกล F นะคะ ระบบนิ้วของเขาคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหมลูก แต่ถ้าเราจะเพิ่มอีกหนึ่ง octave นะคะ นิ้วที่สี่ นิ้วสุดท้ายก็คือนิ้วนางเนี่ย เราจะไม่กดนิ้วนาง เราจะเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้ง จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง เรามาลองทบทวนลองฝึกเล่นกันนะคะ นิ้วโป้งกดฟาก่อนเลย หนึ่ง นะคะ ต่อไปนิ้วชี้กด นิ้วชี้กดซอน นิ้วกลางกดที อ่า ขอโทษค่ะ นิ้วกลางกดลา นิ้วนาง T flat T flat คือริมนี้นะ ริมสีดำ three black three ริมที่สามนะคะ ริมสีดำ T flat เราจะออกเสียงว่าเทนะลูก อ่า อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปย้ายนิ้วโป้งไปวางที่โดค่ะ หนึ่ง นิ้วชี้เร นิ้วกลางมี ปกติแล้วเราจะใช้นิ้วนางวางฟาเลยถูกไหม ถ้าเราจะเพิ่มไปอีกหนึ่ง octave ให้นักเรียนย้ายนิ้วโป้งไปวางฟาอีกรอบหนึ่ง อ่า แล้วก็เล่นใช้ระบบนิ้วเดิมเลยค่ะ เล่นเหมือนเดิมเลยคือ สอง สาม สี่ T flat ค่ะ T flat ตำแหน่งเดิมนะ ตำแหน่งเดิมคือ three black three ริมที่สามนะคะ นิ้วโป้งโดค่ะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง พอได้ไหมคะ กลับไปที่เดิมอีกรอบหนึ่ง อีกรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ใหม่นะลูก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นิ้วนาง สี่ นิ้วโป้ง หนึ่ง ที่โด สอง ที่เร สาม ที่มี แล้วก็นิ้วโป้งย้ายเพาะฟาอีกครั้ง หนึ่ง ได้ไหมเอ่ย อีกรอบนะคะ กลับไปที่เดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แล้วเราไล่ต่อไปอีกหนึ่งออกเทปโดยใช้ระบบนิ้วเดิมค่ะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ไหมเอ่ย กลับไปที่เดิมนะคะ เราจะฝึกไล่สเกลจากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูงนะคะ เราจะเรียกระบบการไล่สเกลแบบนี้ว่าการไล่สเกลขาขึ้นนะลูก อีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม เต็มตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวเรามาลองฝึกพร้อมจังหวะช้าๆกันนะคะ เตรียมตัว กลับไปวางที่ฟาออกเทปสามเหมือนเดิม อย่าลืมนับนิ้วด้วยนะคะ นักเรียนจะได้จำได้ สอง สาม ปลายนิ้วโป้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับไปที่เดิมอีกรอบค่ะ พร้อมกันนับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับไปที่เดิมอีกครั้งรอบสุดท้ายนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้กันไหม พอได้กันหรือยังคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทบทวนเพลง Going Home ตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่สิบสองกันนะลูก นักเรียนอย่าลืมทบทวนสเกล F กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเล่นเพลง Going Home กันได้เลยค่ะ ค่ะ เข้าสู่ เอ่อ เรามา ฝึกเล่น Going Home กันนะคะ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้ฝึกให้นักเรียนเล่นตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่สิบสองนะคะ ฝึกไปแล้วสามบรรทัดถูกไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทบทวนทั้งสามบรรทัดอีกครั้งหนึ่งนะลูก นักเรียนวางมือกันที่ไหนคะ เพลง Going Home เราจะวางนิ้วโป้งที่ซอนออกเทปที่สามนะคะ สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์และใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano ในการฝึกฝนเนี่ย นักเรียนสามารถกดไปที่ คีย์ที่มองเห็นแล้วเลื่อน เลื่อนคีย์ให้เป็นสิบคีย์ได้เลยนะคะ เพราะว่า เพลง Going Home เนี่ยมีช่วงเสียงหรือเลนเสียงในการบรรเลงที่กว้างขึ้นหน่อยนะคะอ่าทีนี้คนที่เรียนออนไลน์และใช้คีย์บอร์ดก็วางมือตามครูหนุ่ยได้เลยนะคะอ่านักเรียนวางมือที่ซอนออกเทปที่สามนะคะ ซอน ลา ที โด เร นะคะ ที เร เร ที ลา ซอน ที นิ้วกลางนะลูก เร นิ้วก้อยนะคะ ทีพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ที นิ้วก้อย ที นิ้วกลางใหม่ ลาซอนลูก ต่อไปลาทีโดทีลาค่ะ ลานิ้วชี้นะ ลาทีโด ทีลาลูก สอง สาม สี่ บรรทัดที่หนึ่ง อีกหนึ่งรอบนะคะ บรรทัดที่หนึ่งใหม่พร้อมกันลูก หนึ่ง สอง สาม ทีเรเรค่ะ นิ้วก้อย ทีลาซอนลูก ลาทีโดทีลา ทีโด ทีลา อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองร้องว่าทีเลเลทีลาซอนลาทีลาซอนซอน บรรทัดที่สองกับบรรทัดที่หนึ่งค่อนข้างที่จะมีโน้ตคล้ายๆกันนะลูก เดี๋ยวเรามาฝึกเล่นด้วยกันเลยนะคะ ที่บรรทัดที่สองทีเลเลทีลาซอนนะลูก ทีนิ้วก้อย ทีลาซอนค่ะ ลาซอน ลาทีลา ทีลาซอนซอน นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ลาทีลาเป็นโน้ตตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะ นักเรียนจะต้องเล่นให้ ให้เป็นให้เต็มหนึ่งจังหวะนะลูก เพราะว่าส่วนโน้ตระหว่างบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองไม่เหมือนกันนะคะ บรรทัดที่สองอีกรอบหนึ่งลูก ทีเลเลทีลาซอนใหม่หนึ่งสองสาม ทีเลเล ทีลาซอนค่ะ ลาทีลา ลาทีลาซอนซอน เยี่ยมมาก ทีนี้เรามาดูที่เรามาทบทวนห้องที่บรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองพร้อมกันสองรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทีเลเล ทีลาซอนค่ะ ลาทีโดทีลา ทีลา ทีเลเลทีลาซอนบรรทัดที่สองใหม่ป้าย นิ้วก้อย ทีลาซอนลูก ลาทีลาค่ะ นิ้วโป้ง เก่งมากอีกรอบหนึ่งนะลูกทีเลเลใหม่ เลเล ทีลาซอนค่ะ ลาทีโดทีลา ทีโด ทีลาค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สอง สาม สี่ เริ่ม เลเลลูก ทีลาซอนค่ะ ลาทีลาค่ะ นิ้วโป้ง อ่า สองบรรทัดพอได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปบรรทัดที่สาม บรรทัดที่สาม พอเล่นมาถึงบรรทัดที่สามปุ๊บ ให้นักเรียนย้ายมือ ยกไปทั้งแผงเลยลูก ย้ายไปทั้งมือเลยค่ะ ไปที่ออกเทปที่สี่โน้ตตัวโด อ่า บรรทัดที่สาม เราจะวางมือกลับมาวางมือโดเรมีฟาซอนเหมือนเดิมและ แต่ว่าเราจะวางที่ออกเทปที่สี่บรรทัดที่สามร้องว่ามีซอนซอนฟาเรมีฟา นักเรียนอย่าลืมนะคะ โน้ตตัวนี้เป็น เอ่อ เพลงนี้เป็นเพลงคีย์ G เพราะฉะนั้นฟาจะต้องกด sharp จะในโน้ตเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมาย sharp แต่ว่านัก แต่ว่าจะมีเครื่องหมาย sharp อยู่ที่หัวกุญแจ เพราะฉะนั้นถ้า เอ่อ วิธีการสังเกตเครื่องหมาย accidental หรือเครื่องหมายแปลงเสียงนะลูก ถ้าเราไม่เห็นที่ตัวโน้ต เราก็ไปสังเกตที่ time signature หรือข้างๆกุญแจซอนนะคะ ว่ามีเครื่องหมายแปลงเสียงอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงจะมีคีย์เพลงที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องค่อนข้างจะต้องสังเกตโน้ตเพลงนิดนึงนะลูก มีซอนซอนฟาเรมีฟาฟา sharp นะคะ อย่าลืมนะลูก หนึ่ง สอง สาม นิ้วกลางมี มีนิ้วก้อย ฟา sharp ลูก ฟานิ้วชี้ อามีซอนฟาเรมีค่ะ มีซอนฟา sharp เรมี ฟา sharp คือ three black three ริมแรกนะคะ ริมสีดำริมแรกนะลูก อีกรอบหนึ่งบรรทัดที่สามใหม่มีซอนซอนฟาเรมี มีซอนฟาเรมีค่ะ มีซอนซอน ฟาเรมีลูก มีซอนฟาเรมีค่ะ อ่าพอได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปฝึกเล่นตั้งแต่ห้องที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งจนถึงห้องที่สิบสองพร้อมเพลงกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมร้องโน้ตกันด้วยนะลูก เตรียมตัวเล่นพร้อมเพลงกันเลยค่ะ
ที เรเร ทีลาโซ ลา โด ที ที เรเร ที ลาโซ ลาทีลาโซโซ
ย้ายมือไปเตรียมตัว
มีโซโซ ฟาเรมี มีโซฟาเรมี ที เรเร ที ลาโซ ลาโด ที ที เรเร ที ลาโซ ลาทีลาโซโซ
ย้ายมือไปเตรียมตัว
มีโซโซ ฟาเรมี มีโซฟาเรมี ที เรเร ที ลาโซ ลาโด ที ที เรเร ที ลาโซ ลาทีลาโซโซ
ย้ายมือไปเตรียมตัว
มีโซโซ ฟาเรมี มีโซฟาเรมี
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมวิชาดนตรีในวันนี้นะคะ คุณหนุ่ยฝากการบ้านนะลูกนะหนึ่งนักเรียนอย่าลืมส่งคลิปสอบนะคะ คลิปสอบร้องเพลง รักพ่อนะลูกคะแนนเก็บคะแนนสอบ ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการสอบคือให้นักเรียน ร้องเพลงแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งกลับมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณหนุ่ยก็ได้นะลูก แล้วก็สองเลยคือใบงานนะคะ ใบงานของเรามีทั้งหมดสองชิ้น ก็คือชิ้นแรกคือใบงานเขียนโน้ตเพลง Going Home นะลูกนะ แล้วก็ใบงานที่สองคือดนตรีไทยในประวัติศาสตร์นั่นเอง นักเรียนอย่าลืมส่งใบงานคุณหนุ่ยด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องที่สามฝากทบทวนเพลง Going Home นะคะและนักเรียนจะฝึกเล่นในแอปพลิเคชันก็ได้นะคะ เมื่อเมื่อเราเล่นจบไปแล้วทบทวนกันแล้วเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะเรียกสอบเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ